สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนอยู่ในป่านะคะ มาเก็บเห็ดค่ะ ดีใจเห็นเห็ดแล้วทุกคนเห็นเห็ดแล้ว เก็บเห็ดน้ำฝนค่ะ ดีใจดีใจได้แน่นอนมื้อนี้ นี่ค่ะทุกคนเห็ดผึ้งขาเนย โอ้ย สวยมาก สวยมาก โอ้ยดีใจ ดอกสวยมาก อุ้ย โอ้ยดีใจแฮงเด้อบัดนี้เด้อ นี่นี่นี่ทุกคนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเก็บไปก่อนเนาะ โอ้มารอบนี้ขาใหญ่ดอกใหญ่ด้วย โอ้ทุกคน ป่าตอนนี้คือแบบ ยังฉ่ำเลยค่ะ ถ้าแบบมีแดดนี่เห็ดคงจะขึ้นอีกอลังการงานสร้างนะนะ ถ้าอากาศไม่หนาวเกินไปอะนะไม่เย็นอุ้ยทุกคนนี่ไงนี่ไงอุ้ยทุกคนนี่นี่นี่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ฝนเริ่มเห็นแล้วอุ้ยบัดนี้ อู้ อู้อู้อู้พุ่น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 บ่รู้ทุกคนเห็นบ่น่ะ ตรงนี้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 ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนอุ้ยทุกคน ทุกคนทุกคน อุ้ย นี่ลายอีหลีเด้นี่ พูดนะ ทุกคน อุ้ยอุ้ยเก็บเก็บเก็บหาเก็บกันเด้อ ถอยถอยถอย อุ้ยดีใจ ดีใจ นี่นี่ ดอกน้อยก็มี นี่ค่ะ นี่อุ้ยสวย อันนี้คือไอ้ อืม อะไรนะ but butterfoot bolete ผึ้งขาเนยนะคะ โอ้โห สวยมาก โอ้ย รอบแรกดอกน้อยเด้ เพิ่นได้ รอบแรกเพิ่นได้มาเก็บแล้วเด้ รอบแรกนะ เออ ที่แบบนา เดือนอะไรอะ เดือนอีหยังเฮ้อ <laughs> ก่อนหน้านี้ได้เก็บอยู่ ดอกเขาสิน้อยกว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปหาเก็บตรงอื่นแล้วมารวมกันป๊าดทุกคน ป๊าดทุกคน คัน โอ้ยยุง โอ้ยยุงกัดขา โอ้ย โอ้ยทุกคนอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นใช่ละพุ่น โอ้ยทุกคนไม่ต้องไปไกลหน่อยเนี่ยว้ายผึ้งขาเนยกำลังออกป๊าดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทุกคน มันเยอะมากจริง ๆ มันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยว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 ค่อยๆไป นี่โอ้สวย และรุ่นนี้คือสวยๆป๊าดฝนคือหมานแท้ อะคนอีหยังคือว่าหมานแท้วะ ย่องเจ้าของกัน ป๊าด อุตส่าห์แบบนึกว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดแล้วเด้ทุกคนเห็นอากาศมันหนาวเนาะ ป๊าดพู้นน่ะ โอ้ยทุกคน สวยมาก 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 อือหือ โอ้โห มาทันเวลาสุดๆอ่ะ ว้ายกำลังออกพุ่นนะทุกคน ดอกน้อย ดอกน้อย กำลังออกกำลังโผล่ โอ้โห โอ้โห เบิ่งดอกบานเพิ่น โอ้ย ดอกบานก็งาม ปาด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  ปาดเข้ามาได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นนั่งลงกัน เวลายืนขึ้นมันบ่อยากเห็นนะเด้ เนี่ยเพิ่นต้องเหยียบหลายดอกอย่างนั้นดอกที่แบบ คือมันจะเก็บเฉพาะที่แบบเขาโผล่ให้เราเห็นนะทุกคน เออ เก็บเห็ดทางนี้เขาบ่ให้เฮาเคลียร์ไป ก็เก็บอันนี้แหละเนี่ย เนี่ยเชื่อ โอ้ยังหลายอยู่ ป้าดทุกคนเห็นบ่นี่เขากำลังขึ้นเนาะ โอ้โห ดีใจ ดีใจคัก ดีใจคัก โอ้ย ผึ้งขาเนยค่ะ อืม ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้ นี่นี่เดี๋ยวจะออกอีกเยอะอยู่ โอ้ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ พอลุกขึ้นน่ะบ่เห็นไหม เวลานั่งมันสิเห็น โอ้ไม่อยากเดินเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เพราะบริเวณนี้มีแต่เห็ด เหยียบคักๆ นะคะ ตอนแรกเพิ่นย่างผ่านแล้วเด้นี่เพิ่นไปเห็นดอกหนึ่งเพิ่นก็เลยว่า เออเห็ดอันนี้เขามาขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะนะ เพิ่นก็เลย อ่ะลองนั่งดูดีๆ เพราะว่ามันก็ เกือบสีเดียวกันกับใบไม้เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรียงไว้อย่างเงี้ย วางกองไว้แล้วเดี๋ยวมาตัดทีเดียวนะคะ โอ้ยดอกน้อยๆกำลังขึ้นทุกคนเห็นยังบ่เนี่ย เนี่ย เพราะว่าป่าตอนนี้คือแบบ เอ่อป่านี่ดีดีขนาดเลยไหม ช่ำฝนแบบสุดๆเลยอะ่ะ คือถ้ามีแดดอย่างที่บอกถ้ามีแดดนี่เห็ดจะขึ้นอีกรอบค่ะ ว้าว ห่วยบ่ได้ไปใส่ได้มื้อนี้สิได้เก็บแต่เห็ดอัน ขาเนยได้เนี่ยเบิ่งทรงนี่ เต็มเต็มเลยทุกคนบริเวณนี้ เพราะว่า บริเวณนี้รอบแรกบ่ทันได้เก็บเนาะเพิ่นเก็บอยู่อั่น อยู่โพนสองโพน เอออยู่โพนอีกบ่ไกลกันค่ะ กับป่าเดียวกันนี่แหละค่ะ อุ้ย หัวหลุด หัวหลุด วิ่ง นี่ค่ะ โอ้ยดีใจ ดีใจสุดๆนะดีใจสุดๆ โอ้ยรอบนี้สงามอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ ป๊าดทุกคนนี่นี่นี่โอ้โห โอ้ยช่วยจุ่มกันอยู่แบบนี้ นี่ นี่นะ เห็นปะล่ะ กล้อง ดีๆหน่อยกล้องโอ้นิ่มอันนี้นิ่ม เห็ดฝนโอ้เสียดาย ทุกคน ดีใจแฮง ดีใจแฮงป๊าดคุณ นี่ค่ะ โอ้ สวย โอ้ยอันดอกน้อยๆเต็มเลยทุกคน ดอกน้อยๆเขาเต็มเลย อันเพิ่นย่างไปนี่ย่างเก็บนี่ผมก็ได้ยินเสียงเจ้าของเหยียบบุ๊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 บอยู่เด้ ได้ยินเสียงเหยียบอยู่เด้ เอ๊ะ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  เอ๊ะ ทุกคนเห็นไหม เขากำลังขึ้นเล็กๆเต็มเลยว้ายทุกคน ป๊าดทุกคนเห็นบ่นี่ บังบัง อย่าบังอย่าบัง อย่าบังอย่าบัง ป๊าดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย น้ำ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง เปิดสู่เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะทุกคน พุ่นน่ะ มันกำลังออกเนี่ย ว้าน้อยๆนะ ปิดไว้ อันนี้เห็ดเห็ดอันนี้สิมีออกรสเปรี้ยวๆนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆนะคะ อืม โอ้โห เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวออกอีกเยอะเดี๋ยวออกอีกเยอะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ ทุกคน พูดนะ กองจุนพูนแป๊บเดียว ได้แค่ย่างไปอีก โอ้โอ้นี่ไงนี่ไง ก็ค่อยๆหมุนกล้องนะเนี่ย แห่นตาลายแห่นพี่น้องตาลาย ว้าวทุกคน ดีใจจังเลยอุ้ยทุกคน ผึ้งขาเนยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปเห็ดผึ้งขาเนยเนาะ นี่ค่ะ ป๊าดทุกคน เห็ดฝนเนาะ โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณธรรมชาติ มานคักปีนี้ฝนนะมานคักเด้อ นี่ ทางพุ่น ทางพุ่น บ่รู้เห็นบ่นะ เห็นเบิดทุกคน เนี่ยเนี่ย โอ้ โอ้โอ้อยู่นี่อยู่นี่อีก ป๊าดทุกคนฝนคือสิเหยียบบุบบับบุบบับพุ่นนะ ได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่เนี่ย นี่ค่ะ เก็บ เก็บไปกองกันร่วมกันไว้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โหทุกคนคะ คนค่ะอุ้ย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  โอ้ยเหยียบอีหลี ช่วยไม่ได้จริง อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยได้ไหม โอ้ยดอกมันใหญ่อัน จับเบิ่งซื้อดอกวะ เดี๋ยวดูสิ โอ้ถ้าสิเอาก็เอาได้อยู่หันบ่เอา ว้ายเขาก็อยู่ในป่านี่แหละ ทุกคนก็จะถามอีกเห็ดบ่มีคนเก็บบ่ มันบอกได้เลยนะ นี่ฝนเก็บผู้เดียว เพราะว่าฝนรู้จักป่า อืม นะคะ ผู้อื่นเขาเจ้าก็อยากเก็บน้ำอยู่แล้วค่ะบ่รู้จักป่าเนาะ เขาก็บ่บอกแล้ว ความลับนะคะ ไม่ให้ใครเขาบอกกันนะ บอกคุณก็เสียพื้นที่สิคะ โอ้ยทุกคนจะไปวางมันใส่ละ กองมันตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไว้ไหนล่ะ นี่ นี่นี่นี่ นี่ค่อยๆเก็บไป เดี๋ยวค่อยเอาไปรอกองรวมกัน แล้วก็ตัดทีเดียว นี่ โอ้ยังไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ โอ้โหทุกคน เอาตอนเข้ามาเนี่ยเพิ่นย่างกายละเบ้อ คือบ่เห็นเนาะมันเป็นสีน้ำตาล แบบยามเก็บไว้นี่แบบแนมเห็นไปเรื่อยๆนะแม่ เออ นู่นนู่นอีกนู่นอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อยขาทุกคน นี่ค่ะ โอ้ นี่ไงดอกเล็กเธอ ค่อยๆหมุนกล้อง ไปต่อมุมไหน โอ้ อีหลีเด้ทุกคน ตอนเข้ามาเนี่ยผมบ่ได้เห็นเลย ผมย่างกายด้วยนี่ โอ้ย ทุกคน ดูความงามของเห็ด ความสมบูรณ์ ความงาม นี่นะคะ ผึ้งขาเนย นี่ค่ะ มีอีกไหมเธอ มีอีกไหมเธอ โอเค โอเค ถอยบริเวณนี้ถอยก่อน เดี๋ยวจะ เก็บเห็ดไปร่วมกันได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่อีหลีเด้อทุกคน นี่ อ้วน ปกติขาเนยบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ เออ รอบนี้แบบจ้ำม่ำเลยอะ รอบเนี้ย จ้ำม่ำเลยอะ นี่ น่าทุกคนกำลังงามเนี่ย ว้าวทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือสิขึ้นอีกหลายอยู่ทุกคน เพราะดอกเขากำลังแบบ โอ้ย โอ้ย อันเนี้ย โอ้ นี่นี่ เฮ็ดได้เนาะ เสียงพี่ใหม่พามาอีกได้เนาะ กี่วันเนี่ย โอ้ บ่ได้เสื้อเต็มเลย เดี๋ยวๆ ไปกองรวมกัน ใส่ละ เบิดหรือยัง หมดหรือยัง หมดหรือยัง โอเค เอา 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 หมดป่าได้นี่ทุกคนเอ้ย หมดป่าเก็บได้เนี่ย อันนี้ได้ไหม โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้ว อยู่ก่อน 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 นี่ค่ะ อุ้ย สวยมาก มีอีก ใส่ละกล้อง นี่ค่ะ นี่ สีเห็ดกับใบไม้กะ กลมกลืนกันขนาดเลยเด้อ ก็ยังว่าย่างผ่านทุกคนเอ้ย ถ้าบ่เห็นเห็ดดอก ดอกนะ สองดอกแรกนะ บ่ได้กินนะคะเห็ดนะ เพราะเพิ่นย่างกายไปแล้ว ดูสีใบไม้กับเห็ด กลมกลืนสุดๆ อู้ยเถอะนะ เออเป็นกองไว้จุนพูนทุกคน กองจุนพูน มาสิตัดได้บาดนี้ทุกคน ตัดได้บาดนี้ โอ้ย สวยมาก ตัดขาเห็ดพี่น้อง โอ้ย สวยมาก โอ้ย ยุง ยุง ยุงกระโพดโพด ตัดขาเห็ดค่ะ ตัดขาเห็ด เยอะมาก เนี่ย เยอะจุงอะไรจุงนะคะ นี่ <laughs> ตั้งกล้อง ตั้งกล้องตรงนี้ด้วย นี่ โอ้โห โอ้โห สวย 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 ดอกแบบสวยมาก อ้วนๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาเนยนะคะ โอ้ย ยุง โอ้ย ยุง อ๋อ อันนี้ก็มีหนอนกิน กระต่ายกินอันเนี้ย กระต่ายกระรอกกิน ดอกใหญ่มาก อันนี้คือใหญ่จริงๆนะทุกคน ปกติเห็ดผึ้งขาเนยเขาจะรุ่นนี้ค่ะ ก็ รุ่นไหนดี รุ่นนี้ รุ่นนี้ ประมาณนี้ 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 แต่อันนี้แบบมารอบนี้คือแบบ ฝนตกนะ ฝนตกดีบ่แม่นหยังดอก อืม ตัดดีๆเลยมื้อนี้ เอาเมื่อเฮือนนี่คือแบบว่า อ่า เรียกอะไร <laughs> คันบ่เฮ็ดก็ใส่ตู้เย็นเว้นมื้ออื่นจั่งลวกก็ได้ อืม อันนี้เราทำแบบเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ โอเค นี่ค่ะ ตัดขาไปในตัวนะคะ ไม่เป็นไร เอาแค่เห็ดผึ้งขาเนยนี่แหละวันนี้ เพราะเห็นยังมีอีกเยอะอยู่ค่ะ เห็นอีกเยอะอยู่ พรุ่งนี้ค่อยไปป่าเห็ดไก่นะคะ นี่ เก็บมากองมากองรวมกัน นี่มากองรวมกัน นี่นี่เยอะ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 นี่สะอ่อนเห็ดนำกันเนาะพี่น้อง จะแม่นหลายช่วงนี้ หลายคักหลายแน่ ขาเนย ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่แบบว่า จะว่าหายากก็ยากนะสำหรับคนอื่น <laughs> สำหรับผู้อื่นเด้อ สำหรับเพิ่นเพิ่นรู้จักหม้องหั้นนะทุกคนเพิ่นก็สิมาจอบเขาคุปีหั้นนะ เขาสิขึ้น เขาก็ขึ้นคือเห็ดปวกเด้ เขาก็เคยขึ้นหม้องใดเขาก็สิขึ้นหม้องนั้นแหละอืมอืมอันนี้เน่า เน่าก็ตัดทิ้งไม่เป็นไรเราได้เยอะ สวยมาก สวยมาก อันนี้เก็บเห็ดแบบว่า ตัดขาเห็ดแบบ มันตั้งกล้องสองสองแห่งนะ <laughs> นี่ด้วย อีกอันอยู่ข้างหน้า เผื่อแบบ เอาลงสองแบบ ใครอยากเห็นแค่เห็ดก็ดูแค่เห็ด ใครอยากเห็นหน้าก็จะได้ดูคลิปนี้ไปด้วยนะคะ <laughs> หน้าคนดีใจทุกคน ดีใจระเบ้อบ่คิดว่าเจ้าของจะได้เก็บเห็ดอีกแล้วได้นี่ เพราะว่าอากาศอย่างที่บอกค่ะ อากาศมันเย็นแล้วค่ะตอนนี้ อากาศแบบ โอ้โหเก้าองศาสิบองศา แล้วแบบว่าฝนตกเนาะ ตกตลอดแหม มีมื้อนี้ มื้อนี้มื้อเช้านี่ก็ตกอยู่ได้มื้อเช้าเนี่ย แต่ว่าไอ้สายๆมาเขาก็หยุดค่ะ ก็เลยแบบโอ้โห โชคดีมากเลย คือมีแดดแค่นิดนึงเขาก็โอเคเนาะ เนี่ยค่ะ แนมซ้ายแนมขวา หือ โอเค ถือว่าทำคลิปเก็บแล้วก็ตัดไปในตัวนะคะ เพราะว่า เฮาสิบ่ได้ไปนั่งเฮ็ดอยู่เรือนน่ะนะ มันสกปรกแล้วก็ต้อง หาหม่องถิ่มอีก อันนี้ป่าไม่ไกลเราก็ชิลได้นะ อ้าว มื้อนี้ฝนตั้งชิลอีหลีได้มื้อนี้ <laughs> มันบ่ไกลบ้านนะ ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ จากบ้าน นี่ ได้กินเห็ดแล้วบัดนี้ ได้กินเห็ดแซ่บแล้วบัดนี้ โอ้ย เน่า เห็ดไก่เนาะ ตู้ ตู้แรกน่ะนะ ตู้ไอ้นั่นนะ เอ้ย มันเสียเนาะ แต่ว่าโชคดีทุกคน ปลาน่ะบ่ได้เสียระเบ้อ มัน น้ำแข็งเขาเรียกอะไร มันละลาย มันละลายจากข้างบนเนาะ ข้างบนแล้วมันละลายลงมาชั้นที่สอง พอลงมาชั้นที่สอง มันใน เอ้ย กลายเป็นน้ำแข็งเกาะ เกาะ เกาะถุง ถุงปลาพุ่นนะแหม เออ ปลาที่ฝนไปตักมากับพี่อีทให้มาน่ะนะ กับเพื่อนพี่ไม้อะ เออ มันมาเกาะในถุงปลาน่ะ ก็เลย โอ้ย โชคดีว่ะ บ่ได้ถิ่มปลา แต่เห็ดน่ะละลายค่ะ ละลายเร็ว กลายเป็นน้ำ ผมก็บ่กล้ากินแล้วเนาะ แต่ปลาเขายังเป็นน้ำแข็งเกาะเลยอะ แล้วฝนเอาปลาออกมาไอ้ มาย่างแล้ว โอเค รสชาติเหมือนเดิม นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้จะเป็นคลิปเก็บเห็ดผึ้งขาเนยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ <laughs> จบคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บต่อนะคะ ทุกคนจะได้มีคลิปแบบว่า เบิ่ง เป็นตอนๆ อย่าถือสาเด้อทุกคน ฝนน่ะจักเว้าไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ แล้วก็เว้าหลายๆภาษาปนกัน มัน มันชินแล้วค่ะ เว้ากับผัวคือกัน ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งอีสาน ทั้งอังกฤษปนกัน ตะพึดตะพือ <laughs> เข้าใจกันเสย นี่ จริงๆ ควรจะพูดภาษาอังกฤษในคลิปไปด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนพี่ไม้ก็จะขอมาอีกละ ทวงมาอีกละ ตาแนมหาเห็ดอีกละ โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ